สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักรถจักรยานยนต์ automatic จากทางค่าย จี พี เอ็กซ์ แบรนด์คนไทยแล้วนี่เองครับ นั่นก็คือรุ่น GPX Drone นั่นเอง เจ้า GPX Drone นั้นเปิดตัวที่เมืองไทยของเราในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ทำยอดขายได้มากเลยทีเดียวครับ ด้วยราคาค่าตัวที่คุ้มค่าไม่แพงจนเกินไป และทำความเร็วสูงสุดได้เยอะกว่าค่ายอื่นใน segment เดียวกัน จนมาถึงช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ GPX Drone ก็มีการ Minor Change ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้สดใหม่และประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิม โดยได้ร่วมมือกับ เอส วาย เอ็ม หลักๆเลยก็คือได้ปรับปรุงในส่วนของเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น เปลี่ยนเป็นฝาสูบแบบ สี่ วาล์ว แต่ยังเป็นแคมเดี่ยวเหมือนเดิมครับ ส่งผลทำให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้นประหยัดขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และการออกตัวในช่วงต้นนั้นดีขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โฉมเดิมนั้นมีความคิดเห็นจากผู้ใช้งานส่วนใหญ่บอกว่า การออกตัวในช่วงต้นนั้นค่อนข้างอืดรอรอบ จึงได้ปรับปรุงในส่วนนี้ให้ดีขึ้นครับ และการที่ จี พี เอ็กซ์ พัฒนามาเป็นระบบ สี่ วาล์วนั้นก็ถือว่าเป็นการแข่งขันทางการตลาดด้วยแหละครับ เพราะค่ายคู่แข่งใช้เป็นระบบ สี่ วาล์วกันหมดแล้ว นอกจากชุดฝาสูบที่เปลี่ยนไปแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวรีเลย์เร่งและกล่อง อี ซี ยู ก็ถูกปรับปรุงใหม่ครับ โดยตัวรีเลย์เร่งมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รับไอดีได้มากขึ้นเพื่อสัมพันธ์กับระบบ สี่ วาล์วนั่นเองครับ และตัวชุดข้างอย่างเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงในชุดชาม มีการใช้เม็ดน้ำหนักใหม่ และปรับปรุงชุดคลัตช์หลังใหม่ให้มีการจับเร็วขึ้นครับ เรามาดูรายละเอียดสเปคพื้นฐานของ GPX Drone กันบ้างครับ ระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็นแบบโคมคู่ซ้ายขวาใช้หลอด แอล อี ดี ถึง สิบ ดวง แยกสูงต่ำบนล่างมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ส่องสว่างเวลากลางวันอย่างสวยงามครับ ไฟเลี้ยว built-in กับชุดไฟลิ่งด้านข้างดีไซน์โฉบเฉี่ยว มองเห็นได้อย่างชัดเจน ใช้หลอด แอล อี ดี เช่นกันครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital แอล ซี ดี บอกวัดรอบด้านบน ความเร็วรถตรงกลาง ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เวลา ระยะทางรวม ทริป แรงดันแบตเตอรี่ เป็นต้นครับ บริเวณคอนโซลหน้าฝั่งซ้ายมีช่องชาร์จมือถือเป็นพอร์ต ยู เอส บี ขนาด สอง แอมป์ พร้อมที่เก็บสัมภาระเล็กๆ น้อยๆ พร้อมฝาปิดครับ สวิตช์กุญแจจะเป็นลูกบิดครับสำหรับรุ่น Smart Key ซึ่งสามารถเปิดเพื่อสตาร์ทและเปิดเบาะได้ ส่วนรุ่น Standard จะเป็นกุญแจธรรมดาครับ แฮนด์บังคับเลี้ยวเป็น handlebar ยกสูงบังคับเลี้ยวได้ง่ายครับ ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายประกอบไปด้วยสวิตช์ไฟพาร์ไฟสูง ไฟเลี้ยว แตร ประกับแฮนด์ข้างขวามีสวิตช์สตาร์ท สวิตช์ไฟฉุกเฉิน และปุ่ม Engine Stop ครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic โดยจะมีไฟทับทิมติดที่ตัวกระบอกโช้คทั้งสองข้างด้วยครับ ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรกขนาดจานดิส สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ สอง ลูกสูบ ขนาดยางด้านหน้า หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ใช้วงล้อแม็กขอบ สิบสี่ ส่วนยางเป็นยางเรเดียลแบบไม่มียางในครับ พื้นที่วางเท้าสำหรับผู้ขับขี่มี สอง แบบคือวางเท้าตามปกติ และแบบยืดเหยียดขาไปด้านหน้า เพิ่มความสะดวกสบายขณะขับขี่ โดยเฉพาะเวลาขับขี่เดินทางไกลครับ เบาะนั่งเป็นเบาะชิ้นเดียวยาวเล่นระดับ ระหว่างผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย เบาะนั่งสบาย เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางไกล พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ครับ โดยความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และน้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ถังน้ำมัน GPXDrone นั้นไม่ได้อยู่บริเวณคอนโซลกลางนะครับ จะอยู่บริเวณใต้เบาะนั่ง ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง เจ็ดจุดห้า ลิตร ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี สาม มิติ แยกซ้ายขวา built-in กับไฟเลี้ยวทั้งสองข้าง โดยตัวโคมจะเป็นสี smoke เพิ่มความสปอร์ตครับ ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบ unit swing คู่ซ้ายขวา สามารถปรับได้ สาม ระดับ ระบบเบรกด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาดจานดิส สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมคลิปเปอร์เบรกแบบ หนึ่ง ลูกสูบ และระบบ combine brake ช่วยกระจายแรงเบรกให้เหมาะสมทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ให้สมดุลไม่เกิดอาการล้อล็อกได้ง่ายครับ ขนาดล้อและยางด้านหลังขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดียว สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี ขนาดลูกสูบ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร ระยะชัก ห้าสิบเจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ส่วนกำลังผ่านสายพานครับ GPXDrone โฉมใหม่นี้มี สาม รุ่นให้เลือกใช้งานคือรุ่นเริ่มต้น Standard หนึ่ง สี ราคา หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่นกลาง Keyless สาม สี ราคา เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และรุ่นท็อป Special หนึ่ง สี ราคา เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย บาท เรียกว่ารุ่นท็อปกับรุ่นกลางราคาห่างกันเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า GPXDrone น่าซื้อมาใช้งานหรือไม่กับราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้นมา สามพัน บาทจากโฉมสองบาวที่แล้ว ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ